ทุกคนครับคลิปนี้ส่งมาจากทางบ้านนะครับจากสวนของพี่วรันรัตน์จังหวัดบุรีรัมย์นะครับเป็นปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์รุ่นราคาประหยัดสุดถูกสุดราคาครบชุดพร้อมแผงเพียงแค่นะครับหมื่นนิดๆเท่านั้นเองครับประมาณ 12,000 กว่าบาทนะครับแล้วก็นะครับพี่วรันรัตน์นะครับนี่ตอนนี้ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับเอามาใส่เป็นนะครับลักษณะของนะครับโรงเรือนของปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์นี่เอาปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์อยู่ข้างในโรงเรือนนะครับแล้วก็เอาแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งด้านบนบังแดดบังฝนให้กับปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์ด้วยโอ้โหไอเดียดีมากนะครับก็นะครับเป็นแนวทางนะสำหรับคนที่นะครับต้องการให้ปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์มีอายุการใช้งานยาวนานนะทำหลังคาให้น้องเขาหน่อยนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับพี่วรันรัตน์ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับที่สวนนะครับเอาไปใช้อัดหัวจ่ายน้ำแบบสปริงเกอร์ไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับนี่ครับพี่วรันรัตน์นะครับนี่โชว์ให้ดูด้านนอกก่อนนะก็มีแผงโซลาร์เซลล์ติดตั้งด้วย middle clamp end clamp ยึดแผงนะครับแบบมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็มีสระนะครับแล้วก็นี่ครับไปอัดสปริงเกอร์นะครับปั๊มหอยโข่งโซลาร์เซลล์สามารถอัดสปริงเกอร์ได้สบายๆเลยเนี่ยครับพี่วรันรัตน์นะครับถ่ายคลิปนะครับตอนอัดสปริงเกอร์มาให้ดูแล้วนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมที่สวนของพี่วรันรัตน์ติดตั้งง่ายติดตั้งได้ด้วยตัวเองนะสำหรับปั๊มโซลาร์เซลล์จากโชว์รูมพี่หมีโซลาร์เซลล์เนี่ยจะเป็นชุดสำเร็จรูปนะครับมีคู่มือไปให้ และมีสายด่วนช่างนะครับโทรปรึกษาได้เลยนะครับพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาปรึกษากับทีมงานของพี่หมีโซลาร์เซลล์ได้เลยนะครับเราจะมีทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่คอยให้คำปรึกษากับทุกๆคนสำหรับในคลิปนี้พี่หมีโซลาร์เซลล์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ